ท่านสมพงษ์อุมวันครับในช่วงของ5นาทีวันนี้สำหรับเพื่อนครูสวัสดีครับผม
สวัสดีครับคุณพร้อมพันธ์และท่านผู้ฟังที่เคารพทุกท่านครับ5นาทีวันนี้นะครับก็ฟังข่าวส่วนกลางก่อนก็แล้วกันนะครับในเรื่องของที่ทางสำนักงานเลขาธิการคุรุสภากระทรวงศึกษาธิการนะครับช่วงนี้ก็จะมีการจัดประชุมสัมมนาทางวิชาการของคุรุสภาปี 2555 นะครับโดยจะจัดประชุมสัมมนาวิชาการดังกล่าวนะครับในช่วงของวันพุธที่ 12 เดือนกันยายนและก็วันที่ 13 กันยายนนะครับที่โรงแรมแอมบาสเดอร์กรุงเทพนะครับซึ่งเป็นเวทีทางวิชาการในการแลกเปลี่ยนการเรียนรู้และการสร้างการเผยแพร่และการใช้ผลงานวิจัยที่มีคุณภาพอย่างต่อเนื่องนะครับอีกทั้งก็เป็นการยกย่องและส่งเสริมขวัญและกำลังใจแก่ผู้ผลิตงานวิจัยให้เกิดความมั่นใจนะครับเพราะฉะนั้นใครที่ส่งผลงานการวิจัยเข้าไปนะครับก็จะถือว่างานนี้เป็นงานใหญ่นะครับ 12-13 กันยายนนะครับที่โรงแรมแอมบาสเดอร์กรุงเทพนะครับในเรื่องของเขตพื้นที่มัธยมศึกษาเขต 22 นะครับในวันนี้นะครับ 7-8 กันยายน 2555 นะครับทางท่านผู้การยงยุทธสายคงนะครับก็จะมีการประชุมสัมมนาจัดทำผลงาน จัดทำรายงานผลสัมฤทธิ์ทางการศึกษาและการพัฒนาระบบประกันคุณภาพการศึกษาของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต 22 นะครับเพื่อ สรุปและก็วิเคราะห์ประเมินผลและก็การจัดทำรูปเล่มเป็นแนวทางในการดำเนินการในการนำผลสัมฤทธิ์ทางการศึกษาและก็พัฒนาระบบการประกันคุณภาพการศึกษานะครับ 7-8 กันยายนที่โรงแรมพลอยพาเรดจังหวัดมุกดาหารนะครับก็จะมีคณะทำงานซึ่งนำโดยท่านผู้ในการไพรัตน์มนวิเศษนะครับดำเนินการในส่วนนี้นะครับและก็จะมีพิธีเปิดอย่างเป็นทางการโดยท่านผู้ในการยงยุทธสายคงนะครับบรรยายพิเศษในหัวข้อทิศทางและแนวทางในการเร่งรัดพัฒนาและเพิ่มผลสัมฤทธิ์ทางการศึกษาสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต 22 นะครับขณะเดียวกันนะครับทางท่านผู้การยงยุทธสายคงก็บอกว่าทางสพมเขต 22 ก็จะดำเนินการประเมินประสิทธิภาพและประสิทธิผลการปฏิบัติงานของโรงเรียนปี 2555 เพื่อประกอบการพิจารณาเลื่อนขั้นเงินเดือนครั้งที่ 2 ของผู้บริหารสถานศึกษานะครับโดยกำหนดวันช่วงวันที่ 20 ถึงวันที่ 28 เดือนกันยายน 2555 นะครับก็ขอแจ้งให้โรงเรียนต่างๆเตรียมความพร้อมเพื่อรับการประเมินนะครับซึ่งทางสพมเขต 22 ก็ได้มีการเตรียมการตั้งคณะทำงานขึ้นมาทั้งหมด 5 ชุดด้วยกันนะครับ 20 ถึง 28 กันยายนก็เตรียมรับการประเมินก็แล้วกันนะครับทางจังหวัดนครพนมมอบหมายให้ทางสพมเขต 22 นะครับจัดการประกวดวงดนตรีพื้นเมืองอีสานเพื่อส่งเสริมให้เยาวชนได้ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ในการให้เกิดประโยชน์และก็รณรงค์ต่อต้านยาเสพติดนะครับเพราะนั้นทางโรงเรียนใดที่มีความสนใจนะครับก็ขอให้ส่งแผ่น VCD การแสดงสดของโรงเรียนนะครับไปที่สพมเขต 22 นะครับโดยให้ส่งในวันที่ 10 ตุลาคมและหลังจากนั้นคณะกรรมการก็จะพิจารณาผลการดำเนินงานของวงดนตรีพื้นเมืองนะครับและก็จะประกาศผลวงนะครับในวันที่ 15 เดือนตุลาคมและหลังจากนั้น10 วงนี้ก็จะเข้าทำการแข่งขันในรอบแรกนะครับช่วงวันที่ 25 และก็ 27 ตุลาคม 2555 ในงานประเพณีไหลเรือไฟจังหวัดนครพนมนะครับและก็จะมีการแข่งขันรอบชิงชนะเลิศวันที่ 29 ตุลาคม 2555 เพราะนั้นก็ขอเชิญชวนประชาสัมพันธ์ไปยังโรงเรียนต่างๆหรือหน่วยงานต่างๆนะครับที่มีความประสงค์จะส่งวงดนตรีพื้นเมืองอีสานเข้าประกวดในงานประเพณีไหลเรือไฟสมัครได้ที่สพม.เขต 22 นะครับเงินรางวัลที่ 1 50,000 บาทรางวัลที่ 2 30,000 บาทและก็รางวัลที่ 3 20,000 บาทตามลำดับนะครับเรื่องของการแสดงมุทิตาจิตแก่ผู้เกษียณอายุราชการปี 2556 1 ตุลาคม 2555 ของสพม.เขต 22 นะครับก็จะทำ กำหนดในวันที่ 12 กันยายน 2555 นะครับโดยจะจัดที่ห้องประชุมชั้น 2 ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษา 22 นะครับซึ่งก็จะมีผู้เกษียณอายุทั้งหมด 33 รายก็ขอเชิญผู้เกษียณอายุทั้ง 33 และท่านผู้บริหารนะครับร่วมแสดงมุทิตาจิตสำหรับผู้เกษียณอายุราชการนะครับท่านอนันต์สุวรรณหงษ์ผู้อำนวยการโรงเรียนนครพนมวิทยาคมนะครับก็บอกว่าจะมีการประกวดและแข่งขันหุ่นยนต์งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ 62 ระดับเขตนะครับโดยทางโรงเรียนนครพนมวิทยาคมนั้นจะเป็นเจ้าภาพในการจัดการแข่งขันและก็คัดเลือกเพื่อจะไปทำการแข่งขันที่จังหวัดชัยภูมิเพราะฉะนั้นโรงเรียนทั้งมัธยมศึกษาตอนต้นและตอนปลายนะครับก็สมัครได้ตั้งแต่บัดนี้จนถึงวันที่ 25 กันยายนนะครับและก็จะทำการแข่งขันวันที่ 29 ถึง 30 กันยายนนะครับที่โรงเรียนนครพนมวิทยาคมนะก็มีเลขานุการพรศักดิ์วงศ์สิริครับเลขาหุ่นยนต์จังหวัดนครพนมครับก็ติดต่อได้ที่นพว.กันแล้วกันนะครับเรื่องของการแข่งขันแฮนด์บอลซึ่งโรงเรียนอุเทนพัฒนาสมพงษ์มวันเป็นประธานจัดการแข่งขันตอนนี้ได้แชมป์ตัวแทนไปแข่งขันในระดับภาคแล้วนะครับรุ่นอายุ 18 ปีชายแฮนด์บอลครับโรงเรียนหนองแวงวิทยานุกูลของท่านผู้ในการชูศิลป์ตั้งสกุลนะครับ 18 ปีหญิง ก็โรงเรียน นาแกสามัคคีวิทยาของท่านสิริชัยไตรราชและก็รุ่น 15 ปีหญิงนะครับก็โรงเรียนนาว่าพิทยาคมนะครับก็เป็นตัวแทนไปทำการแข่งขันครับโทรศัพท์กริ้งกลางด่วนมาจากท่านบุญธรรมสิทธิภาครับหนุ่มเซริก้าสีแดงผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหาดกวนนะครับก็บอกว่าทางท่านประวิตรศรีสมยานายกสมาคมครูประถมศึกษาจังหวัดนครพนมวันนี้นะครับขอเชิญคุณครูอัตราจ้างโครงการ SP2 ทั้งเขต 2 และเขต 1 นะครับก็ขอเชิญมาประชุมที่ห้องประชุมโรงเรียนบ้านเวิร์นพระบาทของท่านนครราชอังสุขนะครับเวลา 13 นาฬิกาเป็นต้นไปนะครับเพื่อที่จะได้รับฟังคำชี้แจงในเรื่องการจ้างครูตามโครงการ SP2 นะครับท่านฤทธินันท์ยำยวนครับผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านดงหมูส่งข่าวมาบอกว่า ขอขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีผู้ใหญ่ใจบุญจิตกุศลมีเมตตานะครับคุณยายจำเนียนบุตรชาติคุณยายใจดีบ้านดงหมูพร้อมลูกหลานและพร้อมครอบครัวคุณณัฐนันท์สุวรรณรัตน์คุณสังคมเผ่าเพ็งคุณฉัตรฉันธิดาคุณสุจิตคุณยุพาคุณอิสรี เผ่าเพ็งคุณสุภัตราแสนเคนแล้วก็คุณสุนิสาสายทองหลานยายนะครับที่ได้ไปเลี้ยงอาหารกลางวันและก็ขนมไอศครีมให้กับนักเรียนโรงเรียนบ้านดงหมูนะครับต้องกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงมาณโอกาสนี้และปิดท้ายครับท่านผู้การสมนึกคันทักส่งข่าวมาว่าวันนี้จะมีการฌาปนกิจศพท่านผู้อำนวยการนิยมศิลป์ศรีพันลมนะครับที่เมน ฌาปนสถานบ้านนาเดือตำบลนาเดืออำเภอศรีสงครามนะครับเวลา 14:30 น.ก็ขอเชิญท่านที่เคารพรักทั้งหลายที่รู้จักมักคุ้นนะครับไปร่วมสการครั้งสุดท้ายให้กับท่านผู้อำนวยการนิยมศิลป์ศรีพันลมนะครับคนเก่งของอำเภอศรีสงครามครับสวัสดีครับ
ครับผมและ